สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนบทที่ สาม ต่อเนื่องจากคาบที่แล้วนะครับ วิชาหลักการเขียนโปรแกรมสำหรับนักเรียนปวชปีที่ สอง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สอนโดยอาจารย์กฤติเมธโอพั่งวิทยาลัยเทคโนโลยีพัฒน์อนุชบริหาร ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องผังงานกับรหัสเทียม วันนี้อาจารย์ขอทบทวนเนื้อหาที่สำคัญแล้วก็จะเป็นพื้นฐานที่เราจะเรียนหลักการเขียนโปรแกรมหรือต่อยอดในวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับด้านคอมพิวเตอร์หรือทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศได้นะครับ ก็คือเรื่องของผังงาน เริ่มต้นเราจะสรุปเนื้อหาที่เรียนกันมาครั้งที่แล้วนะครับ เรื่องของสัญลักษณ์ที่ใช้ในผังงาน อย่างที่เรารู้กันแล้วนะครับว่าผังงานก็คือรูปภาพหรือสัญลักษณ์ที่เขียนขึ้นใช้แทนขั้นตอนการทำงาน ใช้แทนคำอธิบายหรือข้อความหรือคำพูดต่างๆ เพื่อเอ่อให้การเขียนโปรแกรมนั้นมีลำดับขั้นตอน มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะครับ โดยมีการใช้สัญลักษณ์ลูกศรเพื่อลำดับขั้นตอนในการทำงานหรือเพื่อเชื่อมโยงขั้นตอนการทำงานต่างๆในโปรแกรมที่เราออกแบบ ทีนี้ผังงานเนี่ยมันจะมีการแบ่งใหญ่ๆได้ สาม ประเภท ก็คือผังงานระบบ ผังงานโปรแกรมโมดูล แล้วก็ผังงานการเขียนโปรแกรมนะครับ นักเรียนก็เปิดหนังสือตามในหน้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ในประเด็นวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องของ flowchart นะครับ ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรหัสเทียมหรือ pseudocode เนี่ยเราจะเรียนกันในคาบต่อไปนะครับ โอเค วันนี้เรามาดูเรื่องของสัญลักษณ์ของผังงานก่อนนะครับ ว่าสัญลักษณ์ของผังงานเนี่ยมีสัญลักษณ์อะไรบ้างทบทวนจากคาบที่แล้วก็คือสัญลักษณ์เริ่มต้นและสิ้นสุด ลูกศรแสดงทิศทาง การปฏิบัติงาน การรับข้อมูลหรือแสดงผลข้อมูลโดยไม่ระบุอุปกรณ์นะ การแสดงผลทางจอภาพ การตัดสินใจหรือเงื่อนไข จุดเชื่อมต่อของผังงาน จุดเชื่อมต่อระหว่างผังงานในหน้ากระดาษ ที่แต่ละหน้ากระดาษนะครับ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ทางกระดาษหรือทางเครื่องพิมพ์ คำอธิบายเพิ่มเติมหน้า ยี่สิบแปด นะครับ ทีนี้พื้นฐานในการเขียนผังงานเนี่ย วิธีการที่เราต้องจำก่อนที่เราจะสร้างเป็นเหมือนกับกฎพื้นฐานก็คือในการเขียนต้องเขียนจากบนลงล่าง ใช้สัญลักษณ์ให้ตรงความหมาย ใช้ลูกศรแสดงทิศทาง เขียนคำอธิบายสั้นๆ หลีกเลี่ยงการวาดเส้นตัดกัน แล้วก็เขียนให้จบภายในหน้าเดียว ขั้นตอนในการเขียนผังงานเบื้องต้นนะครับ โดยมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆ สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือการระบุจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดหรือ start และ stop ของโปรแกรมนะครับ ภายในก็จะมีกลุ่มที่เราต้องรู้ก็คือการกำหนดค่าเริ่มต้น ตัวแปรที่ใช้กำหนดวิธีการในการประมวลผลหรือการคำนวณ แล้วก็ผลลัพธ์ที่เราต้องการ ถ้าหากเปรียบเทียบเป็นลักษณะ flowchart หรือลำดับก็จะเป็นตัวอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นว่าในแต่ละกลุ่ม หรือหัวข้อที่อาจารย์มีลูกมีเส้นเชื่อมโยงกันเนี่ยก็จะมีลูกศรที่ใช้ แสดงถึงลำดับขั้นตอนหรือ flow นะครับ มันก็เลยมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า flow chart แผนภาพที่มีการ กำหนดลำดับขั้นตอนหรือมีทิศทางนะ ทีนี้เรื่องที่เป็นหัวใจในคาบนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ วันนี้อาจารย์จะให้เราดูตัวอย่างของผังงาน แล้วนักเรียนลองคิดตามคิดตามไปด้วยนะครับว่าในการออกแบบโปรแกรมเนี่ยมีลักษณะการทำงานของผังงาน หรือรูปร่างหรือสัญลักษณ์ที่ใช้เนี่ยมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะครับ โอเค มาดูข้อที่หนึ่งนะฮะสิ่งที่อยากจะให้นักเรียนสังเกตก็คือ การเขียน flowchart หรือเขียนผังงาน มันจะต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเสมอ ครับ จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด วิธีการอ่าน flowchart ก็อ่านจากบนลงล่างซ้ายไปขวา นะเริ่มต้น สัญลักษณ์กล่องสี่เหลี่ยมก็คือการกำหนดค่านะครับ การกำหนดค่าหรือการคำนวณนะกำหนดค่าหรือคำนวณ ในที่นี้มีเครื่องหมายเท่ากับก็แสดงว่าเป็นการกำหนดค่า เป็นการกำหนดค่า a a คือตัวแปรนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบหก ต่อไปคือ b มีค่าเท่ากับ เก้า ตอนนี้ a สิบหก b เท่ากับ เก้า ต่อไป c มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะต่อไปครับสัญลักษณ์ใช้สัญลักษณ์เดิมแต่มีการใช้ ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะก็คือเครื่องหมายบวก วิธีการก็คือให้นักเรียนทำเครื่องหมาย หรือสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่อยู่ด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงเอาคำตอบไปใส่ในตัวแปรที่อยู่ด้านซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับนะในที่นี้ก็คือ c นะวิธีการก็คือ a บวก b แทนค่านะครับ a มีค่าเท่ากับ สิบหก บวก b มีค่าเท่ากับ เก้า นะ สิบหก บวก เก้า เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า ก็เอาค่าคำตอบ ยี่สิบห้า ไปใส่ใน ตัวแปร c นะครับ ดังนั้น c ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า ขั้นตอนต่อไปก็คือ display display แปลว่าแสดงผลหรือแสดงค่า แสดงค่าตัวแปรก็คือตัวแปร c นะครับ เสร็จแล้วก็ stop เสร็จสิ้นโปรแกรม นะดังนั้น จาก flowchart อันนี้นักเรียนตอบอาจารย์ได้ไหมครับว่าผลลัพธ์ของโปรแกรมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ผลลัพธ์ของโปรแกรมก็คืออันนี้ครับ display คือตอบ ยี่สิบห้า เรียบร้อยสำหรับข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองครับ ให้นักเรียนดูนะเดี๋ยวอาจารย์เฉลยที่หลัง โปรแกรมที่สองก็เหมือนกับตัวอย่างโปรแกรมที่หนึ่งครับมี start มี stop มีลูกศร เพื่อเชื่อมโยงรูปภาพที่หนึ่งไปรูปภาพที่สองที่สามไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เราเรียนกันมาแล้วนะครับดูแล้วว่าไม่มีสัญลักษณ์ใดที่อยู่โดดเดี่ยวนะในการเขียนผังงาน โอเค ลองไล่ดูตั้งแต่แรกนะ x มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบสาม y มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยหกสิบสี่ z มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ต่อไป z เท่ากับ y ลบ x y ตอนนี้มีค่าเท่ากับอะไรครับ สองร้อยห้าสิบ อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบกับ ห้า สี่ สาม มีค่ากับเท่าไหร่ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะนี่คือคำตอบ นะก็เก็บลงในตัวแปร z เห็นไหมครับ ต่อมา ต่อมา display z ก็คือแสดงค่า z ออกทางอุปกรณ์นะ หรือทางจอภาพนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ สิ้นสุดโปรแกรมก็คือ stop นะดังนั้นคำตอบของโปรแกรมนี้คือ เท่าไหร่ครับ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นี่คือคำตอบก็คือ display z นั่นเอง ถ้าหากไม่มี display z ก็ไม่มีตัวเลขขึ้นบนจอ นะก็ได้คำตอบเก็บไว้ในเครื่องเฉยๆ นี่คือโปรแกรมที่สอง ต่อไปครับ โปรแกรมที่สาม ตัวอย่าง ผังงานที่สาม เหมือนเดิมมี start แล้วก็มี stop เหมือนเดิม อ่ะแต่มีตัวที่เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือเรื่องของ ตัวแปรเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งกล่องก็มีค่าหนึ่งกล่องก็มีการกำหนดตัวแปรเพียงแค่หนึ่ง หนึ่งแบบถูกไหมแต่ในครั้งนี้เนี่ยถ้าหากมันมีค่าเหมือนกันเราก็ใส่เครื่องหมายคอมมาได้ก็เป็น a คอมมา b เท่ากับศูนย์ ก็หมายถึงว่า ตัวแปร a กับตัวแปร b มีค่าเท่ากับศูนย์ a ก็เท่ากับศูนย์ b ก็เท่ากับศูนย์ ก็เขียนรวมกันในกล่องเดียวจะได้ประหยัดเข้าใจได้ง่าย ต่อไป c มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ทีนี้เป็น ตัวดำเนินการและเป็น a เท่ากับวงเล็บเปิด c บวกเก้า วงเล็บปิดเครื่องหมายดอกจันคือการคูณนะครับเครื่องหมายดอกจันคือการคูณ นะก็คูณกับห้าตาม ตามขั้นตอนในการทำงาน ของตัวดำเนินการในคอมพิวเตอร์ เราจะทำตัวดำเนินการที่อยู่ในวงเล็บก่อนเสมอ ดังนั้นเราก็ต้องทำ c บวกเก้าก่อนแล้วค่อยมาคูณกับห้า โอเคเริ่มต้น c คือหนึ่งร้อย บวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเก้า แล้วก็คูณกับ ห้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ c คูณเก้า c อ่า a เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าคูณห้า ห้าร้อยสี่สิบห้า ห้าร้อยสี่สิบห้าคือคำตอบของ ตรงนี้ ถูกไหมครับ a เท่ากับวงเล็บเปิด c บวกเก้าวงเล็บปิดดอกจันห้าก็คือคูณห้าคำตอบของตัวแปร a คำตอบคือห้า สี่ ห้า โอเคคราวนี้ เมื่อเสร็จกล่องนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ทำกล่องต่อไปก็คือ b เท่ากับ a บวก c b เท่ากับ a บวก c ก็ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ a a มีค่าเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยก็เมื่อกี้ a มีค่าเท่ากับห้าร้อยสี่สิบห้าเรารู้แล้ว นะ บวกกับ c c มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อย นะ ดังนั้น ห้าร้อยสี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยก็เป็นหกร้อยสี่สิบห้า เก็บในตัวแปรไหนก็เก็บในตัวแปร b boy โอเค เมื่อเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปมันบอกว่า display B ต่อไปก็ display A B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ B มีค่าเท่ากับ หก สี่ ห้า อ่ะต่อไป display A ตรงนี้แหละ A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ ห้า สี่ ห้า แล้วก็ stop สิ้นสุดโปรแกรมนะนี่คือการลำดับขั้นตอนของผังงานซึ่งเอาไปใช้ในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นะครับ โอเค ต่อไปเป็นข้อที่ สี่ ข้อที่ สี่ โครงสร้างก็ยังคงเหมือนเดิมนะก็คือโครงสร้างที่มีการไล่ลำดับจากบนลงล่างเราเรียกว่า sequential structure หรือโครงสร้างแบบเรียงลำดับนะครับเริ่มต้นก็มี start สิ้นสุดก็มี stop หรือ end นะใช้คำว่า end ก็ได้นะครับ โอเค เริ่มต้น เริ่มต้นโปรแกรม อันดับแรก num หนึ่งเป็นชื่อตัวแปรนะครับ num หนึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยอ่ะเป็นการกำหนดตัวแปร num หนึ่งมีค่าเริ่มต้นเป็น หนึ่งร้อย ต่อไป num สองมีค่าเท่ากับเลขสอง sol หรือ sol มีค่าเท่ากับ ศูนย์ โอเค ต่อไป sol เท่ากับ num หนึ่งทับ เครื่องหมายทับเนี่ยหมายถึงการหารทับหมายถึงการหารในสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับหมายถึงการหารนะ slash หรือทับนะ num หนึ่งหาร num สองนะแล้วก็ display sol แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรมนะครับโอเค เริ่มต้นตั้งแต่อันนี้นะ ตรงนี้ num หนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อย slash ก็คือหารนะครับ หาร num สองมีค่าเท่ากับ สอง เหลือเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหารสองก็เป็น ห้าสิบ ดังนั้น ห้าสิบ นี้เก็บในไหนครับ เอาไปเก็บในตัวแปรข้างหน้า ก็คือ sol ดังนั้นเมื่อมีคำสั่ง display sol คำตอบที่ขึ้นบนจอภาพก็คือ ห้าสิบ ง่ายไหม ง่าย เพราะไม่เพราะอาจารย์เฉลย ต่อไปข้อที่ห้า อ่ะอันนี้ซับซ้อนขึ้นมานิดหน่อยนะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็คือมีการใช้สัญลักษณ์ที่เราไม่เคยเห็นมาตั้งแต่แรกก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเราเรียกว่าเงื่อนไข สัญลักษณ์ที่เป็นเงื่อนไขนะครับหรือใช้ในการตัดสินใจ การตัดสินใจมีสองกรณี กรณีด้านซ้ายในตัวอย่างนะครับเราเรียกว่าการตัดสินใจที่เป็นความจริงหรือเงื่อนไขนั้นถูกต้อง ส่วนอีกข้อหนึ่งด้านขวาก็คือการตัดสินใจนั้นเป็นเท็จหรือคำตอบเงื่อนไขที่เราตัดสินใจนั้นผิดหรือไม่จริงนะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่าง start stop เหมือนเดิมนะ m มีค่าเริ่มต้นเป็นหนึ่งร้อย n มีค่าเริ่มต้นเป็นห้าสิบนะเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นนะครับ เมื่อสองกล่องนี้เสร็จแล้วก็ทำกล่องต่อมาคือกล่องนี้นะกล่องนี้นะ กล่องนี้มีเงื่อนไขก็คือ m มากกว่า n นะ m มากกว่า n คืออะไรครับ m มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยมากกว่า n มีค่าเท่ากับห้าสิบเงื่อนไขนี้เป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ ถูกหรือผิดก่อนโอเคถูกหรือผิดก่อน ถูกหรือผิด ถูกก็คือจริง ผิดก็คือเท็จนะถูก yes ผิด no โอเคคำตอบคือหนึ่งร้อยมากกว่าห้าสิบถูกต้อง หรือเรียกว่าเงื่อนไขนั้นเป็นจริง ดังนั้นเราจะทำด้านนี้ ส่วนด้านนี้เราจะไม่ทำ เพราะว่าเงื่อนไขผิด เงื่อนไขไม่ตรงกับสัญลักษณ์ที่เราที่เราตัดสินใจนะเราก็จะมาด้านนี้ ด้านนี้จะไม่ ด้านนี้ก็จะไม่มี เราเรียกว่าการตัดสินใจเหมือนเราเจอทางแยกนะเราจะตรงไปหรือเราจะเลี้ยวซ้ายนะหรือเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่สองกรณีนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาด้านด้านซ้ายหรือเงื่อนไขนั้นถูกนะเงื่อนไขนั้นถูกเงื่อนสัญลักษณ์ต่อไปก็คือ display m มากกว่า n นะเสร็จแล้วก็สิ้นสุดโปรแกรมนะดังนั้นเมื่อเราเจอคำว่า display เราก็เอาคำที่อยู่ด้านหลังคำว่า display เนี่ยเอาแสดงบนจอภาพก็คือ m มากกว่า n นี่คือคำตอบ อ่ะ ต่อไปลองเปลี่ยนเงื่อนไขบ้างนะโปรแกรมตัวอย่างที่หกนะ start stop เหมือนเดิมนะ ทีนี้ให้ m หนึ่งร้อย n ห้าสิบ เหมือนเดิม แต่เงื่อนไขตรงนี้เป็นเครื่องหมายเท่ากับอ่ะ m คือหนึ่งร้อยเท่ากับ n คือห้าสิบ เงื่อนไขนี้ถูกหรือผิด ถูกหรือผิดครับ ผิด เพราะว่า หนึ่งร้อย กับ ห้าสิบ มันไม่มีค่าเท่ากันอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ดังนั้นคำตอบก็ต้องเป็นไม่จริงหรือผิดหรือ no ดังนั้นเงื่อนไขที่อยู่ด้านซ้ายที่เป็นจริงก็ไม่ไป เราจะต้องไปทางด้านขวาคือเงื่อนไขเป็นเท็จ พอเงื่อนไขเป็นเท็จสัญลักษณ์ต่อไปก็คือ display m ไม่เท่ากับ n เสร็จแล้วก็ stop นะ display เมื่อเราเจอ display ปุ๊บ เราก็เอาคำที่อยู่ด้านหลัง display เนี่ยเอามาแสดงบนจอก็คือ m ไม่เท่ากับ n ส่วนฝั่งนี้ไม่ต้องทำเพราะว่าเงื่อนไขนั้นนำทางให้เรามาด้านขวาไม่ได้นำทางให้เราไปด้านซ้ายนะครับ โอเค หลายคนพอเข้าใจแล้วนะ ต่อไปจะเป็นสัญลักษณ์เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้น สัญลักษณ์ที่นักเรียนจะเจอก็คือก็คือสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์นะครับ start stop เหมือนเดิม m มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแต่ในอันนี้มันจะมีคำสั่งที่ใช้คำสั่งเปอร์เซ็นต์คำสั่งเปอร์เซ็นต์หรือ modular นะครับ หมายถึงการหารแบบเอาเศษ หารแบบเอาเศษ เช่น ห้า เปอร์เซ็นต์สอง ก็คือ สี่ เศษ หนึ่ง ถูกไหมครับ อ่ะโทษ สอง เศษ หนึ่ง อ่ะ สองคูณสองเป็นสี่ ก็คือเศษ หนึ่ง สอง เศษ หนึ่ง ดังนั้นคำตอบ mod ก็คือการหารแบบเอาเศษ ก็คือเอาเศษมาเป็นคำตอบอ่ะโอเค ถ้าหากในตัวอย่าง m คือหนึ่งร้อย m เปอร์เซ็นต์สองคือหนึ่งร้อยแบบนี้ก็คือห้าสิบคำตอบคือห้าสิบเศษศูนย์มันหารลงตัวพอดีนะครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยคือห้าสิบนะครับเปอร์เซ็นต์สองก็คือหารแบบปกติแต่เราไม่เอาคำตอบแต่เราเอาเฉพาะเศษที่เหลือนะครับ เศษศูนย์ นะ ดังนั้นคำตอบก็คือเลขศูนย์ คำตอบคือเลขศูนย์เพราะว่าเปอร์เซ็นต์คือ หารเอาเศษไม่เอาคำตอบ ที่เป็นจำนวนเต็มนะ ดังนั้นศูนย์ตัวนี้ก็เก็บไว้ในตัวแปร n n ตัวนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ สัญลักษณ์ต่อไปกำหนดกำหนด ตัดสินใจเงื่อนไขก็คือ n เท่ากับศูนย์ ใช่หรือไม่ใช่จริงหรือเท็จครับ จริงจริงแล้วก็มาด้านนี้ ด้านนี้ก็ไม่มีด้านนี้ไม่ต้องไปไปด้านซ้าย นะสัญลักษณ์ต่อไปเจอคำว่า m เป็นเลขคู่นะเมื่อกี้ สัญลักษณ์นี้เราเจอหลายครั้งแล้วอาจารย์ละ เพื่อให้เราเข้าใจนะครับก็คือ display นั่นแหละนะแต่ว่าไม่ต้องเขียนก็ได้นะก็คือ display m เป็นเลขคู่ แล้วก็เอาคำที่อยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยเอามาแสดงบนจอภาพก็จะเป็น m เป็น เลข คู่ แสดงเสร็จแล้วก็จบนะ stop นะนี่คือตัวอย่างที่เจ็ดนะครับ สุดท้ายละนะสุดท้าย ก่อนที่ให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับ ตัวอย่างข้อที่แปดนะ start stop เหมือนเดิม นะ เมื่อ start แล้วเริ่มต้นคือให้ตัวแปร gen gen ตัวนี้เป็นตัวแปรนะครับมีค่าเริ่มต้นก็คือคำว่าหญิง นะ ต่อไปเงื่อนไข gen เท่ากับชายเงื่อนไขตัวนี้เป็น จริงหรือเท็จครับ yes หรือ no no ถูกไหมเพราะว่ากำหนดค่าเริ่มต้นเป็นหญิง gen เท่ากับหญิงจะมาบอก gen เท่ากับชายเนี่ยแสดงว่าเงื่อนไขนี้ผิดหรือ no นะครับมันก็จะมาด้านนี้ ด้านนี้ก็จะไม่ไปนะครับ สัญลักษณ์ต่อไปก็คือ แบบนี้ก็คือให้แสดงค่านะครับ display เหมือนเมื่อกี้เลย แต่จะละเพื่อให้เราเข้าใจ ตัวข้อความจะได้ไม่เยอะมากก็คือแสดงคำว่า you are female นะก็เขียน you
ฉันไม่
ตัวนี้นะครับ อ่ะ you are female ขึ้นบนจอนะครับ แล้วก็จบโปรแกรม stop โปรแกรม ทีนี้การที่เราจะสามารถใช้เงื่อนไขพวกนี้เนี่ยได้อย่างถูกต้องหรือสามารถเห็นภาพแล้วได้คำตอบเลยเนี่ยเราต้องฝึกบ่อยๆ หรือทำความเข้าใจกับเงื่อนไขและสัญลักษณ์ก่อนนะครับ แล้วก็ศึกษากฎว่าการวาดหรือการใช้สัญลักษณ์ในผังงานหรือ flowchart เนี่ยมันมีวิธีการแบบไหน แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือนักเรียนต้องพยายามจำตัวแปรที่ใช้ให้ได้นะครับ ว่าตัวแปรพวกนั้นเนี่ยเอาไว้ทำอะไรบวกลบคูณหารนะสัญลักษณ์ทางด้านคณิตศาสตร์นะสัญลักษณ์ทางด้านบูลีนคือจริงหรือเท็จนะครับ เราลองไปศึกษาเพิ่มเติมวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์ที่เราเรียนกันตอนปวชหนึ่งก็จะมีประโยชน์ในการนำมาใช้ในการตีความหมายหรือใช้ในการวาดหรือสร้างออกแบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอนหรือเรียนในระดับที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคตสำหรับคาบนี้ไว้แค่นี้ครับ เจอกันในคาบหน้า